มันเข้ากันอยู่ระบบอีพ่อเนาะ <laughs> พวกเต๋า เขาบ่เขาก็กินแล้วอ่ะ
อันนี้เมนูอะไรครับ
สายขี้ฮู้จักเบิด นึ่งใส้ปลาค่อ นึ่งพุงปลาช่อน วันนี้เราจะทำเมนูแปลกๆ สายขี้จวด
อันนี้เราเตรียมเตากับเตรียมหม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาไส้ปลาช่อนลงนะครับ
103 บาท
เอาดิ อะไรนะ สีดำ
กับแกล้มคืนนี้
อันไหนแพงกว่า สีดำ
ดำแพงกว่า
แพงกว่า 103 บาท เราไม่ เราค่างวดอ่ะ นั่นแหละ 8919/8
เฮ้ย ตับ